โรคราสนิมขาว White Rust เชื้อสาเหตุ เชื้อรา Albugo Ipomoea quadricaudata ลักษณะอาการ มักจะปรากฏให้เห็นบนใบอย่างชัดเจน โดยด้านบนของใบจะมีจุดสีเหลือง กระจายลุกลามจากกลางใบออกไปหาขอบใบ ด้านใต้ใบตรงกันข้าม จะเป็นตุ่มนูนเล็กๆ ขนาด 1-2 มิลลิเมตร อาจพบลักษณะปุ่มปม หรือบวมพองโตขึ้นในส่วนของก้านใบและลำต้น การแพร่ระบาด แพร่กระจายโดยการพัดพาของลม ตกบนใบพืช และจะงอกได้ภายในเวลา 2-3 ชั่วโมง ระบาดมากในช่วงฤดูฝน หรือช่วงที่แปลงปลูกมีความชื้น เมื่ออากาศร้อนและแห้งแล้ง ความรุนแรงจะลดลง เนื่องจากศพอของเชื้อราจะงอกที่อุณหภูมิระหว่าง 4-24 องศาเซลเซียส และผิวใบจำเป็นต้องเปียกน้ำ มักแพร่ระบาดโดยต้นพันธุ์ที่เป็นโรค หรือส่วนของพืชที่มีเชื้อรานี้อยู่ ศพอราสนิมขาว สามารถมีชีวิตอยู่บนใบที่ร่วงจากต้นได้ เป็นเวลานานถึง 8 สัปดาห์ วิธีการป้องกันกำจัดมีดังนี้ ดูแลระบบการให้น้ำในแปลงปลูก อย่าให้ชื้นแฉะจนเกินไป เลือกใช้เมล็ดจากแหล่งที่ไม่มีโรคระบาดมาก่อน คลุกเมล็ดก่อนปลูกด้วยสารป้องกันกำจัดโรคพืชเมทาแล็กซิล และให้พ่นใต้ใบเมื่อมีโรคระบาด ตามอัตราที่แนะนำบนฉลาก หากมีฝนตกชุก ให้ผสมสารจับใบ ดูแลระบบการให้น้ำในแปลงปลูก อย่าให้ชื้นแฉะจนเกินไป กำจัดวัชพืชที่อาจเป็นที่อาศัยชั่วคราวของเชื้อนอกฤดูปลูก อย่าให้มีหลงเหลืออยู่ในบริเวณใกล้เคียงหรือใกล้แปลงปลูก ควรงดปลูกพืชชนิดเดียวกันในดินที่เคยปลูก และเคยมีโรคเกิดทำความเสียหายมาก่อน โดยหาพืชอื่นมาปลูกแทนอย่างน้อย 2-3 ปี กรณีที่มีโรคเกิดขึ้นกับพืชในแปลง ให้ฉีดพ่นสารเคมีอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ คลอรานิน โคลราเนล 100 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรือ 1 ปี๊บ 2-3 วันต่อครั้ง มาเนบ 48-72 กรัมต่อน้ำ 1 ปี๊บ ทุกปี๊บ ทุก 3-5 วัน สารเคมีที่มีทองแดงเป็นส่วนผสม เช่น บอร์โดมิกเจอร์ คูปราวิท